เดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณชาญชัย พันทาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ คุณป๊อปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่จอยครับ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของน้ำมันถามคุณป๊อปก่อนดีกว่าเพราะว่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือ สหรัฐลง 800 เอเชียก็ลงตามบ้านเราลงด้วย เขาบอกว่าสาเหตุหลักๆมาจากเรื่องของการกังวลหนี้สหรัฐมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องกังวลกับเขาจริงๆไหมคะ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าภาพเนี่ย ถามว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยมันกระทบหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่กระทบโดยตรงนะครับกับประเด็นนี้นะครับแต่ว่าประเด็นที่กระทบเนี่ยมันน่าจะเป็นในเชิงของ valuation มากกว่านะถ้าให้อธิบายนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ในมุมของตัวงบของสหรัฐเนี่ยนะครับที่ตอนนี้คุณทรัมป์เขากำลังง่วนอยู่นะครับกับแผนลดภาษีนิติบุคคลธรรมดาแล้วก็ ลดนิติบุคคลของเขาเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้นะครับเขากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากันภายในริพับลิกันอยู่นะฮะว่า
อืม
จะออกมาจะว่าจะแผนเนี่ยจะออกมายังไงนะครับซึ่ง ในกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เขาอยากจะให้มีการลดภาษีบางส่วนเนี่ยเพิ่มเติมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีการลดภาษีเพิ่มเติมนะครับแล้วมันทำให้ในมุมของตัวการขาดดุล งบประมาณเนี่ยนะครับแผนในระยะกลางถึงยาวมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับมันก็จะทำให้ในแง่ของตัวความเชื่อมั่นนะครับในส่วนของตัวทางสหรัฐเองเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับประกอบกับถ้า เรายังไม่ลืมกันนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาก็เพิ่งมีประเด็นเรื่องของ Moody's นะครับที่เขามีการมาปรับลด
อืม
credit rating ของสหรัฐลงนะครับแล้วก็เรื่องของ tariff นะครับที่ตอนนี้แม้จะเงียบๆนะครับแต่ว่าโดยรวมผมว่าฐานเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นการปรับขึ้นภาษีของทุกๆประเทศเนี่ยอยู่ประมาณสัก 10%นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่เป็นภาพที่ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไป Impact กับในมุมของตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ shift ขึ้นนะครับในทุกๆอายุเลยนะครับโดยถ้าโฟกัสไปที่อายุ 10 ปีเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก11 basis point นะครับมายืนอยู่ตรงบริเวณช่วง 4.6% นะครับซึ่งไอ้ตรง 4.6% เนี่ยตรงส่วนนี้ถามว่ามันมีนัยยะอะไรนะครับคือถ้าพี่จอยลองไปพลอตกราฟดูนะครับเทียบกันระหว่างตัว US Bond Yield 10 ปีนะครับตัว S&P 500 นะครับแล้วก็ SET Index เนี่ยนะครับเราลองไปตีเส้นเส้นหนึ่งนะครับก็คือที่ yield ประมาณสัก 4.5% เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่ yield ของสหรัฐเนี่ยมันเร่งตัวเกิน 4.5% ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันมักจะเป็นภาพที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับปรับฐานลงมานะครับไม่ว่าจะเป็น S&P 500 แล้วก็บ้านเราด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนเนี้ยนะครับเราก็ถามว่าถ้ามันเชื่อมโยงมาในมุมของตัวหุ้นบ้านเราทำไมมันถึงกระทบนะครับนั่นก็เพราะว่าพอปกติแล้วเนี่ยนะครับ yield ตัว 10 ปีของสหรัฐมันเร่งตัวขึ้นนะครับตัว yield ของไทยเนี่ยมันก็มักจะเป็นการปรับขึ้นตามนะครับแล้วก็ถ้ามองใน
อืม
yield ที่มันปรับขึ้นตามเนี่ยนะครับถ้าเรามองมาเทียบกับในมุมของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับในเชิงเปรียบเทียบในมิติของ earning yield gap ถ้าเรายังจำกันได้นะครับที่เป็นส่วนต่างผลตอบแทนของตลาดหุ้นกับตลาดตราสารหนี้ถ้า yield ขึ้นนะครับมันก็แสดงว่าไอ้ส่วนต่างของตลาดหุ้นกับตราสารหนี้เนี่ยมันแคบลงนะครับถ้ามันแคบลงก็หมายความว่าเวลาที่เราจะเทรดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
valuation เนี่ยนะครับตลาดก็อาจจะให้เทรดเนี่ยบน PE ที่มันลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้มันก็จะไปกระทบกับในมุมของตัว sentiment ตลาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปก็คือว่าผมว่ามันกระทบในมุมของตัว valuation ก็คือตัวคูณของ PE นะครับแต่ว่าไม่ได้กระทบในมุมของตัว EPS นะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุนะครับที่อาจจะเชื่อมโยงมาแล้วทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเช้านี้เนี่ยปรับลงมาด้วยนะครับครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นมันอาจจะเป็นเขาต้องอาจจะเรียกว่าเป็น sentiment ละกัน ที่กดดันนะคะแต่ว่าพอเซ็ตลงมาย่ำๆกลับมาแล้วในจุดที่ทุกคนก็บอกว่าอย่าหลุดนะคือไอ้
ครับ
1,200 เนี่ยอย่าหลุดนะไปรอบหนึ่งละพอมาใกล้ๆ 1,170 ปุ๊บทุกคนก็บอกว่าอย่าหลุดนะอีกรอบหนึ่งตอนนี้อยู่ที่
อืม
1,175 กลยุทธ์วันนี้ทำไงดีคะคุณป๊อป
ครับ ครับก็จริงๆกลยุทธ์เราเนี่ยนะครับคือที่ผมเคยมาคุยกับพี่จอยในรอบก่อนเนี่ยนะครับถ้ายังจำกันได้ผมก็มองว่าภาพของตัวตลาดเนี่ยมันน่าจะไปติดแถวๆโซน1230ถึง1250นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ไปขึ้นแถวๆ1230มันก็ย่อลงมานะครับซึ่งผมว่าย่อลงมารอบเนี้ยนะครับผมว่า แล้วถ้าย่อลงมาอะไรมันจะเป็นเหตุให้มันขึ้นไปได้อีกนะครับก็ต้องบอกว่าผมว่าแรงขับเคลื่อนในระยะถัดไปเนี่ยน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ผลการเจรจาทางการค้านะฮะระหว่างในส่วนของตัวไทยกับสหรัฐนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ผมว่ามันตอนเนี้ยถ้าไปถามใครก็ฟันธงไม่ได้มันอยู่ที่สมมติฐานของแต่ละท่านนะครับแต่ว่าถ้าในมุมมองของเบแบงก์เราเนี่ยนะครับเราอยู่บนสมมติฐานอาจจะมองบอกว่ามองโลกในแง่ดีก็ได้นะเรามองว่าไทยเนี่ยนะครับน่าจะมีการลดภาษีเนี่ยนะครับสหรัฐเนี่ยมาอยู่ระดับประมาณสัก 10% นะครับซึ่งถ้ามันมาเป็น scenario นี้จริงๆเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยสุดท้ายจะตอบรับในเชิงบวกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ในช่วงเนี้ยนะครับผมว่าในช่วงที่ตลาดเนี่ยลงมาพักฐานเนี่ยนะครับก็น่าจะใช้เป็นโอกาสในการตั้งรับได้เหมือนกันนะครับแล้วถามว่าถ้ามองฐานแนวรับเนี่ยนะครับตรงไหนนะครับผมว่าก็มองเป็นโซนนะครับก็คือโซนบริเวณช่วง1150ถึง1170นะครับตรงเนี้ยนะครับผมว่าถ้าย่อลงมาก็เป็นจุดที่น่าจะเริ่มทยอยรับได้แล้วนะครับ
ค่ะก็ยังเกาะติดกับเรื่องของการเจรจาแต่บ้านเรายังไม่มีไทำลายเลยคุณป๊อป มีแต่ยื่น proposal ไป
ไม่มี อ๋อใช่ครับก็อันนี้คงต้องรอนะครับเพราะว่าถ้าฟังที่คลังของสหรัฐเขาบอกไปเนี่ยก็เขาบอกอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเดี๋ยวจะส่งจดหมายออกมาบอกนะฮะว่าอาจจะเก็บภาษีเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวอันนี้คงต้องตามพัฒนาการกันต่อนะครับ
ค่ะถ้าตั้งรับแถวๆนี้ได้ จริงๆวันนี้ทุกคนน่ะคือ ไอ้ที่ตั้งรับคงรับไปแล้วล่ะแต่คงงงเมื่อวานนี้คุณป๊อปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหุ้นใหญ่พาเหรดกันมีแรงขายหนักหน่วงแล้วก็ทำให้ราคาลงไปทำนิวโลด้วย ก่อนที่จะไปคุยถึงตัวที่เราจะคุยกันเมื่อวานนี้หลายตัวลงไปทำนิวโลมันมีแรงขายมาจากไหนอะคุณป๊อปเราเห็นแค่สถาบันที่ขายเมื่อวานนี้นะเขายังซื้อไอ้นี่ไม่จบเลยไทย ESGX ทำไมถึงมีแรงขายออกมาขนาดนั้นคะ
ครับก็จริงๆผมว่าสถาบันก็พอผ่านช่วงรายงานงบไปเนี่ยนะครับผมว่าเขาก็น่าจะมีการประเมิน outlook ในระยะถัดไปนะครับว่าoutlook ในระยะถัดไปเนี่ย sector กลุ่มไหนนะครับที่น่าจะเป็นภาพที่ outperform underperform นะครับผมว่าในระยะเนี่ยมันอาจจะมีการปรับพอร์ตนะครับในกลุ่มของตัวนักลงทุนสถาบันเกิดขึ้นได้นะครับ
ก็ไม่ได้แปลก
ครับผมว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับครับ
อันนี้ดูคุณป๊อปไม่ได้แปลกภาพใหญ่โอ้ลืมถามเรื่องน้ำมันไปหนึ่งเรื่องแม้จะลืมเรื่องสำคัญของเราไป
ครับ
<laughs> คุณป๊อปจริงๆอะประเด็นเรื่องน้ำมันอะอยู่ราคาน้ำมันดีดนะจากประเด็นที่เขาบอกว่ามีหน่วยข่าวกรองนะบอกว่าเดี๋ยวอิสราเอลจะไปโจมตีอิหร่านพุ่งปื๊ดขึ้นมาเสร็จวันนี้บอกว่าไม่ละเดี๋ยวจะมีการเจรจากันเดี๋ยวโอมานบอกว่าจะไปเจรจานิวเคลียร์รอบใหม่ราคาก็ไหลลงมาประเด็นเรื่องน้ำมันเราต้องโฟกัสไหม
อ่าฮะ อ่า ครับก็ผมว่ามันก็ตามข่าวไปนะครับส่วนเรื่องว่าเขาจะโจมตีอะไรไม่โจมตีอะไรผมว่าไม่มีใครที่จะตอบได้ชัดเจนหรอกนะครับมันคงจะเป็นถ้าให้ตีความก็คงจะเป็นช่วงเนี้ยคงจะเป็น noise ไปก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสได้นะครับที่เราคาดการณ์ได้ก็คือในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานดีกว่านะครับว่าในทิศทางของน้ำมันเนี่ยเรามองอย่างไรนะครับซึ่งถ้าในมุมมองเมย์แบงก์เราเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าตัวน้ำมันดิบปีเนี้ยนะครับน้ำมันดิบเบรนท์นะเราคาดเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก67เหรียญนะครับ67เหรียญซึ่งถ้าเราเอาเฉพาะในช่วง พฤษภานะครับจนถึงธันวาเนี่ยนะครับเรามองกรอบเนี่ยนะครับมันจะเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก64เหรียญนะครับ64เหรียญโดยถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าถ้าเราลองไปดูน้ำมันดิบเบรนท์ตอนนี้มันก็อยู่แถวๆ64เหรียญพอดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมก็มองว่าภาพถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าเราจะไป trading กับราคาน้ำมันนะครับถ้าจะ trading นะครับผมว่ามันก็ต้องเป็นลักษณะก็คือลงซื้อขึ้นขายนะครับก็ trading กันไปนะครับแล้วถามว่าต่อรอน้ำมันมาตรงกรอบไหนแล้วเป็นจุดซื้อผมว่าก็ลงมาแถวๆ60ก็เป็นจุดซื้อนะครับแล้วก็ขึ้นไป70นะครับก็เป็นจุดขายนะครับผมว่าลักษณะของการ ลงทุนสำหรับกลุ่มน้ำมันเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ก่อนเพราะว่าก็ยังมองว่าปีนี้คือน้ำมันก็ upside เนี่ยการขึ้นเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ยังมี overhang จากประเด็นเรื่องของ demand การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับที่มันโดนกระทบจาก นโยบายของคุณทรัมป์นะครับ
ค่ะก็อีกเป็นหนึ่งประเด็นติดตามแล้วกันความเคลื่อนไหวนี้ก็แบบว่าพลิกไปพลิกมาเหมือนกันสำหรับเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต่ว่ามาดูตัวนี้